กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพามาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็นั่งพันยาอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเพิ่นไปขอเลขมาเมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชมเนาะไปขออยู่ทงไห้ทงหน้าโพ่นผีโป่งว่าซั่นครับโพ่นผีเป่าเลยเนาะโพ่นผี
ครับผม
ผีเป่าหรือผีโป่งครับพ่อแดง
ผีเป่า
ผีเป่าโพ่นผีเป่าไปกับอาจารย์ครับท่านผู้ชมเนาะผีเป่านี่บอกเลขสองตัวได้ครับท่านผู้ชมเนาะได้แต่เลขสองตัวกับผีเป่าบาดนี้คืนต่อมาผัดไปขอเลขกับเจ้าปูครับท่านผู้ชมเนาะไปนั่งเอากับปูตาว่าซั่นครับได้เลขสามตัวเด็ดๆครับงวดวันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะมารับชมรับฟังกับพ่อแดงกันครับว่าปูตานี่กับผีเป่านี่สิบอกเลขตัวใดครับกับสวัสดีครับคุณพ่อแดง
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ผม
ค่ะ พ่อัแดง
บครับผมเนาะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบอกสู่ฟังหน่อยครับ
ไปอั่น
เป็นยังไงก่อนครับ
ขอเด็กลำเพลิน
โอ้ไปขอเลข
ครับ
ไปขอเลขน้ำไผล่ะครับ
กับอันผีเป่าครับ
กับผีเป่า
ครับผม
ป๋าถูกไปขออยู่ไสล่ะครับ
ทงหน้าครับ
ทงหน้าเลย
ครับ
โอ้ครับผมเห็นตูอยู่บ่ล่ะ
เห็นอยู่ครับ
ว่าเป็นแนวไหนล่ะครับ
เพิ่นออกแสงออกมาเด้อ
แตกแสงผาภาพเลย
ครับยิ่งแสงออกมาเด้อหากินกบ
ป้า หากินกบเลย
ครับ
ไปเจ้าคนล่ะครับ
ไปผมบอกสองคนครับอาจารย์ครับ
โอ้ไปกับอาจารย์
ครับ
ยังบ่ยอมอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs> งวดต้องงานอาจารย์ถือผีบีบคอเกือบตาย
ครับผม
<laughs> งวดนี้ยังไปหาผีเป่าบ่บาดนี้
ครับผม
อู้เว้าจังไดเป็นแนวใดครับ
เพิ่นออกแสงมาเด้อแล้ว
โอ้
เงี่ยงมาเป็นไฟนะครับ
ครับ
เพิ่นหากินกบ
หากินกบอยู่
ครับ
สวดเรียกวิญญาณมาทันที
ครับผม
โอ้ครับอันนี้เรื่องจริงเลยบ่นี่
ครับผม
โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชม
เห็นกับหูกับตาเลยล่ะครับ
ครับผม
เพิ่นเงี่ยงหากินกบเพิ่นอยู่
ครับส่องกินกบไฟแตกมาบๆเลย
ครับผม
โอ้ครับจังไดอีกเพิ่นว่าแนวใดอีก
เพิ่นว่าโอ้ยนี่เด้อกินกบละสามโตเพิ่นว่า
ครับกำลังจับได้กินกบสามตัว
ครับผม
อืม
วันนี้ผมก็สิย่างไปเด้อก้าวขาเพิ่นน่ะ
อืมครับ
เพิ่นย่างไปก้าวขาเก่าเลยเด้เพิ่นว่า
ครับ ครับ
เมื่อเด้อว่าซั่นนี่ละย่างไปให้เบิ่งละก้าวขานี่ละ
ก้าวขา
ครับ
อืมก้าวขากะเก้า
ครับ
เอาเพิ่นบ่ได้บอกเลขบ่ไปขอเพิ่นเพิ่นบ่ได้ฮ้องออกมาเลยบ่
บ่ครับเพิ่นก็บอกว่าให้ย่างไปเก้าขากินกบเลยละสาม
เพิ่นเว้าแนวนี้
ครับผม
เพิ่นบ่ได้เว้ามาเป็นตัวเลข
บ่ครับ
ย่างย่างก้าวขาออกไป
ครับ
ย่างก้าวขา
ครับ
กินกบสาม
ครับ
กบสามตัว
ครับผม
โอ้ครับผม จังไดอีกครับบาดนี้
บัดนี้เพิ่นว่าเมื่อหนีจากแล้วเด้อเพิ่นว่า
ครับ
อาจารย์ว่าข้อยก็สิเมือคือกัน
อืม
อาจารย์ก็เมือบาดนี้ผมก็
ครับ
มาคือกันกับเพิ่น
มามาคือกัน
ครับ
ก็บ่ได้หยัง
บ่ครับ
โอ้ยเนาะ
มีแต่เพิ่นบอกซ้ำนั่นล่ะ
เพิ่นบอกซ้ำนี่
ครับ
อ๋ออาจารย์เพิ่นก็บ่ได้สื่อสารเอานำอันอันนั้นบ่
บ่ครับ มีแต่ว่าปะเฮาเมือว่าซั่น
อ๋อ เห็นเป็นตัวอย่างยงๆเลย
ครับ
ห่วยคันถามเป็นสิซื้อเลขสิซื้อตัวใดล่ะครับพ่อแดง
ผมว่าอั่นเก้าสามแล้ว
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก้าวขาเลยเด้
เพิ่นว่าย่างก้าวขา
ครับ
ย่างก้าวขาออกไป
ครับ กับกินกบละสามตัว
กินกบมาแล้วสามตัว
ครับ
เสียจังไดก็เฮ็ดเอาโลด
ครับ
โอ้เพิ่นให้เป็นปริศนาเนาะ
ครับผม
โอ้ครับผมท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
อืมพ่อแดงนี่เพิ่นก็เป็นผู้ที่หาเลขครับไปกับอาจารย์ตลอดครับมองได้เข็ดๆกงขวางไปเบิดบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
อืมครับผมเนาะ
โพดผู้ตากันยังไป
พ่นผู้ตาก็ไป
ครับ
ปลาซาปลาหยังก็ไปเบิด
ไปครับ
ปาดโถไปปูตาตอนไหนนี่ครับนี่
อันผู้ตาไปอันขึ้นก้อนพุ่นครับ
ได้เลขตัวไหนละมาครับ
อันเพิ่นให้บ่คือบ้านหรอกครับ ตัวนั้น
เพิ่นเพิ่นให้แนวไหนล่ะครับ
ตัวนี้เพิ่นให้มาอั่นเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ครับ
เลขสามตัวล่ะมีบ่
อันเพิ่นให้เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
ครับ
เจ็ดสี่สาม
ครับ
ปูตานี่เนาะ
ครับ
สองตัวเพิ่นให้บ่
เพิ่นให้เจ็ดสี่ก็ยังว่า
เจ็ดสี่คันถามมักสามตัวก็คือเจ็ดสี่สามเลย
ครับ
อืมแล้วก็พ่นผีเป้านี่กบสามตัว
ครับ
กับยางก้าวขา
ครับผม
เก้าขาออกไปยางก้าวขาออกไปแล้วว่า
ครับ
อืมเอาปูตากับผีเป่าเนาะ
ครับผม
อันไหนสิแม่นครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ไปหาอยู่ป่าช้าก็บ่ถืกเนาะถืกผีผี <laughs> ผีบีบคอเกือบตาย
ครับผม ครับ
โอ้ยครับคักๆเราก็ยังบ่จืออยู่ยังบ่ยอมอยู่ครับอันนั้นคนมักเลขนี่จังไดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเนาะครับเนาะอ้าวขอให้พ่อแดงกับ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับบ่าวแอมเราทงมีโชคมีลาภครับพอสิได้ร่วมทำบุญนำกันเนาะสิอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นอยู่ดอก
ครับผม
ผีเป่าผีโป่งนี่ครับยังหลงเหลืออยู่บ่พ่อแดงยังมีอยู่บ่
มีอยู่ครับ
อืมเพิ่นอยู่ไสอยู่ต้นไม้หรืออยู่โพน
อยู่โพนครับ
โอ้ครับผมครับผมเนาะโบราณเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นบ่นำมาเฮือนตัวล่ะ
บ่ครับ
โอ
มีแต่ว่าเมือกันเด้อก้าวขาไปโลด
้ ก้าวออกนี้เลยหายแวบไปเลย
ครับ
อืมครับผมเอาครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับพ่อแดงเนาะครับเนาะมีหยังอีกอยู่บ่ครับ
บ่มีอะครับ
โอ้ยขอบคุณที่หลายครับพ่อแดง
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดีคร
ผม
ค่ะ คุณ
ั
ครับ
พ่อแดง
บครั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 บ
ผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจดตัวเลขของพ่อแดงไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมมาทงนะไม่เด้อครับเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นักแสวงโชคไปขอเลขกับผีแหล้วครับ มองได้ยินเฮียนนี่ไปเบิดว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะแล้วแต่มองสิแม่นครับท่านผู้ชม อันนี้เลขปูตาครับเลขปูตานี่บอกเจ็ดสี่เจ็ดสี่ครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสี่คันถามักเลขสามตัวนี่ให้เอาสามใส่ให้เอาเลขสามใส่เป็นเจ็ดสี่สาม หรือว่าจะเอาใส่ทั้งหน้าสามเจ็ดสี่ก็ได้หรือว่าเจ็ดสี่สามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นผีเป่าครับผีเป่ามาหาครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นบ่ได้บอกหรอกครับเพิ่นบ่ได้บอกเนาะครับเนาะเพิ่นว่า ไปกินกบมาล่ะไปกินกบมาแล้วสามตัวครับแล้วก็ย่างไป เก้าเก้าขาออกไปว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะย่างก้าวขาออกไป พ่อแดงเพิ่นก็แปลเป็นเลขให้เก้าสามทันทีเก้าสามหรือว่าสามเก้าครับท่านผู้ชมเนาะคันถามมักเลขปูตากะ เจ็ดสี่สาม เลขผีเป่ากะเก้าสามอย่าลืมว่าเลขเก้านี่กลับเป็นเลขหกนำครับกลับหมุนหัวขึ้นไปครับเป็นหกสามก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะกะกลับกันกับตาเลนครับ เอฟ ซี ตาเลนครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาตรงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันถึงไปใช้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมมาตรงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ